รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube และผู้ติดตามของ เอ อาร์ วันพีชทุกๆท่านนะฮะ อ่ะครับ วันนี้ว่าด้วยเรื่องคร็อกโคไดมีจูหรือมีจิ๋มนะฮะ ก่อนเราจะเริ่มทฤษฎีเรื่องนี้ผมขอเล่าประวัติคร็อกโคไดคร่าวๆก่อนนะฮะ คร็อกโคไดปรากฏตัวครั้งแรกในมังงะตอนที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก และอนิเมะตอนที่ เจ็ดสิบหก ฮะ เขาเกิดวันที่ ห้า เดือนกันยายน ปัจจุบันก็เป็นเจ้าของกิจการกระเป๋าหนังตาจระเข้ อ่ะ เรามาฟังกันต่อฮะ ในอดีตเขาเคยได้รับตำแหน่งเจ็ดเทพโจรสลัด และเคยเป็นหัวหน้าองค์กรอาชญากรรมบาร็อคเวิร์ค โดยใช้นามแฝงว่ามิสเตอร์ซีโร่ และหลังจากที่เขาพ่ายแพ้ให้กับลูฟี่ เขาก็ถูกปลดจากเจ็ดเทพโจรสลัด และถูกรัฐบาลจับกุม ภายหลังถูกนำตัวไปขังที่คุกอิมเพลดาว และจากเหตุการณ์ที่ลูฟี่บุกไปคุกอิมเพลดาวเพื่อช่วยโปรโตกัสดีเอสที่กำลังจะถูกประหาร เจอีวานก็ได้ช่วยคร็อกโคไดออกมาด้วย เพราะคร็อกโคไดบอกว่าจะช่วยเหลือลูฟี่ เพื่อแลกเปลี่ยนกับอิสรภาพของตน และเนื่องจากอิวานคอฟคิดว่าคร็อกโคไดจะเป็นประโยชน์ต่อศึกโจรสลัดหนวดขาวปะทะกองทัพเรือ และหลังจากจบสงครามที่มารินฟอร์ด คร็อกโคไดกับดัตหรือมิสเตอร์วันได้พักรักษาตัวที่เกาะแห่งหนึ่งในแกนไลน์ หลังจากที่ได้ข่าวเรื่องลูฟี่ไปตีระฆังออกเบลถึง สิบหก ครั้ง ในการไว้อาลัยการตายของเอสและหนวดขาว คร็อกโคไดกับดัตก็เริ่มออกเดินทางไปที่โลกใหม่ หลังจากสองปีให้หลัง จากนั้นเขาก็ได้ปรากฏตัวอีกครั้งในเกาะที่ไหนสักแห่งในโลกใหม่ และนั่งอ่านหนังสือพิมพ์เรื่องโดฟลามิงโกลาออกจากเจ็ดเทพโจรสลัด และทราฟลาก้า ลอว์ประกาศเป็นพันธมิตรกับมังกี้ดีลูฟี่ และเรื่องยูทัสกับคิดที่ร่วมเป็นพันธมิตรกับบาซิลฮอว์คินและสคัตแมนอาพู อ่ะเรามาเริ่มทฤษฎีของเรากันดีกว่าฮะ เรื่องที่ผมจะพูดต่อไปนี้อ้างอิงจากเว็บพันทิป โดยนำความเป็นไปได้ของแหล่งข้อมูลหลายๆแหล่งมารวมกัน และมาวิเคราะห์ให้ฟังกันนะฮะ ซึ่งหลังจากที่ลูฟี่กับเจอีวานได้เจอกับพี่เคของเราเนี่ย ตอนนั้นพี่เคก็ขอให้ลูฟี่ช่วย แต่ลูฟี่ก็ปฏิเสธไป เพราะไม่อยากให้คร็อกโคไดไปทำลายเมืองของประเทศอื่นที่ไปซ้ำกับอดีตที่เคยทำกับอาณาจักรอาราบัตตา แต่ตอนนั้นเจอีวานก็พูดขึ้นมาว่า ให้เขาเข้ามาร่วมด้วยเถอะ เขาจำเป็นกับการช่วยเอสในศึกนี้ เจอีวานก็บอกกับลูฟี่อีกว่าคร็อกโคไดไม่กล้าตุกติกกับพวกเราหรอก เพราะฉันรู้จักกับเขาตั้งแต่สมัยตอนนี้เขายังเป็น rookie อยู่ และในตอนนั้นฉันก็ได้รู้จุดอ่อนของเขาอีกด้วย นี่แหละฮะ คือสาเหตุที่ทำให้เราคิดกันไปต่างๆนานา ว่าพี่เคของเราเนี่ยเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายกันแน่ และผมเองก็ได้สงสัยเหมือนกันฮะ ผมจึงไปขุดข้อมูลมาและรวบรวมมาให้ฟังสรุปย่อๆได้ดังนี้ฮะ ทฤษฎีที่หนึ่งคร็อกโคไดเจาะหูด้านขวา ซึ่งเหมือนกับผู้หญิง เพราะผู้ชายอย่างเราเราเนี่ย ยังไงถ้าจะเจาะหูก็ต้องเจาะด้านซ้าย และผมเองก็ได้เจาะด้านซ้ายเหมือนกันฮะ ทฤษฎีที่สองเรื่องรูปฮะ ซึ่งรูปในวัยเด็กของเขาดูไม่ออกฮะว่าเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย แต่ผมดูดูแล้วยังไงก็ผู้ชายนะฮะ และทฤษฎีที่สามก็คือจากชื่อกลุ่มลับบาร็อคเวิร์ก รากศัพท์ของคำว่าบาร็อกมาจากคำว่าไข่มุกที่ไม่สมบูรณ์ฮะ ซึ่งไข่มุกณที่นี้อาจจะหมายถึงเพศหญิงก็เป็นได้ แต่ในความคิดของผมยังไงผมก็คิดว่าเป็นผู้ชายฮะ เพราะเจอีวานเนี่ยเขารู้จักกับพี่เคของเราตอนสมัยเป็นลูกกี้ ซึ่งตอนนั้นในใบประกาศจับของพี่เคของเราเนี่ยเป็นผู้ชายฮะ สรุปเลยนะฮะ สำหรับทฤษฎีนี้ผมคิดว่าเป็นผู้ชายแน่นอนฮะ ก็พี่เคของเราเล่นโหดซะขนาดนี้จะเป็นผู้หญิงได้ยังไงล่ะจริงไหม ส่วนความลับที่เจอีวานขู่พี่เคเนี่ย ก็คืออย่างนี้ฮะ ในอดีตเจอีวานปลอมตัวเป็นผู้หญิง ประกอบเข้ากับจังหวะที่พี่เคของเราเมาแออยู่พอดี ทั้งคู่ก็เลยได้เสียกันไป แต่พอพี่เคของเราตื่นขึ้นมาก็เจอยายป้าหน้าแก่นอนอยู่ข้างๆ เขาก็เลยตกใจและกลัวเจอีวานจะพูดความจริงให้คนอื่นรู้ อ่ะ อันนี้ขำๆนะฮะ ก็จบไปแล้วนะฮะกับทฤษฎีนี้ ดูจบแล้วก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะฮะ ไว้ละฮะ พบกันใหม่อาทิตย์หน้าครับ ไร